โว้โว้
We lost contact with a survey team on the southern ridge.
เราขาดการติดต่อกับ ทีมสำรวจทางใต้นะครับ
Last known.
โว้ชิต ชิปหายแล้วครับ กด C กด C เพื่อหลบ กด C เพื่อหลบแล้วกูต้องวิ่งไปไหน ว้าวไอหมีอ้วน อีอ้วนโอ้โดนแดกครับชิโอโหไอเหี้ยเอ้ย ต้องไปตรงไหนวะ ถ้าวิ่งตรงๆไม่น่ารอด กูว่าแล้ว เราต้องทำยังไงวะ เราต้องทำยังไงอ่ะมันถึงจะพ้นวะห้ามเหยียบ ถ้ากูเหยียบหิมะกูตาย ห้ามเหยียบหิมะถ้าช้าเมื่อไหร่ตาย โอเค กด F เพื่อฟันฟันแม่งฟันกูฟันไป ฟันฟันฟัน ฟัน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  วิ่งโอ้ต้องโดดน้องต้องโดดแล้วไม่งั้นตายแน่โดดน้อง กด C หลบกด F ฟัน ฟัน เชียตก